ทุกๆงานการแสดงเพื่องานศิลป์ มิใช่แต่พวกเรา ศิลปิน ที่หากินเอาน้ำหนักมาลำตา ยกตัวอย่างนางสาวไทยไงครับท่าน ถ่ายทอดกันสะใจไฟส่องหา สื่อมวลชนร่วมโชว์ โฆษณา มีใครว่านินทาบ้างต่างยินดี นี่คือการแสดงแฝงความเท่ เป็นเสน่ห์ผลงานผ่านแสงสี จากพวกเราสำรวยเสียงผ่านเวที ข้าประเดแนบเนื้อเพื่องานโชว์ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปครับท่านได้พบกับน้องๆแดนเซอร์สาวสวยและน้องเวทีครับจากพวกเราสำรวยเสียงแคนได้ในโอกาสนี้เชิญครับ ฉากแรกพบกับผู้นำทีมงานครับผสมผสานระหว่างเครื่องสื่อสารครับสืบทอดยาวนานแต่โบราณมาจ้า เอ๊ะฮัชชา
สวัสดีชาวพายุอาทุกท่านด้วยแล้วกันจ้า เริ่มแล้วเริ่มแล้ว รักรักรักถ้าหากจะรักแบบใหม่ต้องไวไวไวแล้วต้องไม่กลัวไปสั่ง รักแบบจริงอะต้องวิ่งให้เร็วเสียงดังมาวิ่งแสงปังปังให้เมื่อระดับรถซิ่งเอาวิ่ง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 อะเร็ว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  สำรวยมาแล้วจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า คิดคิดคิดถ้าหากให้คิดเหนื่อยหน่ายต้องอายอายอายเพราะฉันไม่ได้ตามสั่ง รักแบบซิ่งอะต้องวิ่งให้เร็วเสียงดังอะวิ่งแสงปังปังให้เมื่อระดับรถซิ่งมาวิ่ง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 เร็ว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 
อยู่กันเปิดวงอย่างเป็นทางการแล้วกันครับจากพวกเราสำรวยเสียงแคนนะ เอฮัชชา
โอ้โคโคถ้าหากจะพบจดจ่อเด็กรอรอรอแล้วใจเธอตรงตามสั่ง รักแบบซิ่งอะต้องวิ่งให้เร็วเสียงดังอะแสงปังปังให้เมื่อเรือรังอารมณ์ซิ่งมาวิ่ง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 อะเร็ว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 
วันนี้เสิร์ฟความสวยความงามและหน้าเวทีจากทีมงานวันใหม่แดนจากสิงห์บุรีจ้า น้ น้องแดนเซอร์เสียงมา
รักรักรักถ้าหากจะรักแบบแท้ต้องแสงแสงแสงและต้องให้ไกลไปสั่งรักแบบสิงต้องวิ่งให้เร็วเสียงดังดังแสงปังปังให้เมื่อเรานั่งอารมณ์จริง
ไป
วิ่ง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 อ่ะเร็ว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 
เฮ้ฮัทชา มา
โค้งโค้งโค้งถ้าหากจะโค้งจดจ่อเด็กรอรอรอและแสงให้ต้องตามสั่งรักแบบสิงต้องวิ่งให้เร็วเสียงดังดังแสงปังปังให้เมื่อเรานั่งอารมณ์จริง วิ่ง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 อ่ะเร็ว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 
อยู่กับการเปิดวงอย่างเป็นทางการครับของเราสำรวยเสียงแคนเด้อ
รักรักรักถ้าหากจะรักแบบแท้ต้องแสงแสงแสงและต้องให้ไกลไปสั่งรักแบบสิงต้องวิ่งให้เร็วเสียงดังดังแสงปังปังให้เมื่อเรานั่งอารมณ์จริงอ่ะวิ่ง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 เร็ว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  เอาเอา
ต่อเนื่องกันไปแล้วกันครับเป็นกำลังใจให้พี่ทหารหารที่อยู่บริเวณฝั่งชายแดนแล้วกันในช่วงนี้จัดผลงานเพลงนี้แล้วกันครับเป็นกำลังใจแล้วกันในช่วงนี้นักรบนิรนามครับสารต่อผลงานการแสดงกันหน้าเวทีตรงนี้กับน้องแหม่สำรวยเสียงแคนจ้า
เฮ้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  ไทยเขาทองไปทุกเขตทางนักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้มหลับกลางดินกินก็ไม่ค่อยอิ่มหน้าเปื้อนสนิมดินปืนและความตายกอดไก่ปืนทั้งคืนคืนคืนเพียงวันหนาวร้อนช่างมันปล่อยตะวันจางหายขาดแสงพวงตัวไม่ดังเส้นกันหากสุดท้ายตายอย่างนี้รัก สนามชายแดนสุดแดนกันดานตำรวจทหารมอสอลูกคอสยามเล่นกีฬาฆ่าคนจนแทบทุกอย่าง สนามสงครามติดกับสนามโลกีเลือกที่ตายทรงชาติชายเชื้อชาติชาติคุณเขาและลักพาดังสุสานโลกีลูกผู้ชายตายไม่เคยเหลือพี่ฝากจูบนี้ถึงลุงตกนักรบนิรนาม เฮ้เฮ้ ไม่เขาทำไปทุกเหตุการณ์นักรบนิรนามแห่งสยาม หลับตา กินก็ไม่เคยอิ่มน้ำเลือดดินปืนและความตายตอนไปปืนทางเพลงคืนที่เพลงวันดาวร้อนฉันไม่ปล่อยสวรรค์จางหายหากเป็นพวงดวงไม่นักสิ้นนั้นหากสุดท้ายตายอย่างนี้นิรนาม สนามชายแดนสุดแสนกันดารตำรวจทหารอสลูกพ่อสยามเล่นกีฬาเพื่อคนจนแทบทุกอย่างสนามสองน้ำผิดกับสนามโลกี เลือกที่ตายตรงชาติชายเชื้อชาติชาติคุณเขาแลนลำพานดังสุสานโลกี ลูกผู้ชายตายไม่เคยเหลือที่ฝากอยู่นี้ถึงลูกตกนักรบนิรนาม
นักรบนิรนามแล้วกันครับเป็นกำลังใจให้พี่ทหารหารทุกท่านที่อยู่บริเวณชายแดนครับผม อยู่กับน้องแหนนสำรวยเสียงแคนครับขอบคุณทุกการติดตามทาง โลกของโซเชียลต่างๆแล้วกันครับ เสียงตบมือดังๆเป็นกำลังแรงใจสักครั้งหนึ่งแล้วกันครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกเสียงตบมือที่มีมอบให้ครับกับผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีตรงนี้ครับอยู่กับการเปิดวงอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณไปยังคณะกรรมการของทางวัดนะครับ น้องอาร์มสำรวยเสียงแคนละกันครับ รีบยกเอาใจเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านกันมาแล้วกันนะฮะ
อ้ายตั้งใจแต่ของอายคงบ่มีปัญญาที่พาเจ้าไปคาเฟ่ถ่ายรูปสิสวยลงเฟซนำเด้ ไอ้มันคนบ่เท่มันเป็นผู้เบาในเมืองโสดแรงมาผู้หาเลาะใส่เบ็ด อยากสิเฮ็ดให้เจ้าอายคน ของให้ยันมันบ่สนบ่สนเจ้าดอกลาคน ใคร วาสนา คงสิบ่ได้กอดอาย มีแต่ใจ จะไปทางใด สิเอา ไอ้สิเสือปุ๋ยแถมมาน้องลา บ่มีปัญญาไปซื้อของหางรู้สุดก็แค่กระเป๋าข้างทางดีแน่ก็ขายยาตลาดนัดวันเสาร์ไอ้ที่รถห้างปูนพ่อแม่ให้กับหัวใจที่มีพร้อมมีเจ้า อยากได้ยังก็ได้สร้างสู่เอาไอ้ยันแต่เจ้าสิบ่ฮักกับผู้ชาย มันมา ขอบคุณครับ ขอไฟหน่อยนะฮะ ขอบคุณน้องชายนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีสาวๆด้านนู้นด้วยนะฮะ วาสนา คงสิบ่ได้กอด มีแต่ใจ จะไปทางไหน สิเอา ไอ้ที่เสือปุ๋ยแถมมาน้องลา บ่มีปัญญาไปซื้อของหางรู้สุดก็แค่กระเพราข้างทางดีแน่ก็ขายยาตลาดนัดวันเสาร์ไอ้ที่รถห้างปูนพ่อแม่ให้ กับหัวใจที่มีพร้อมมีเจ้า อยากได้ยังก็ได้สร้างสู่เอาไอ้ยันแต่เจ้า โอ้ยไอ้สิเสือปุ๋ยแถมมาน้องลาบ่มีปัญญาไปซื้อของหารู้สุดก็แค่กระเพราข้างทางดีแน่ก็ขายยาตลาดนัดวันเสาร์ไอ้ที่รถห้างปูนพ่อแม่ให้กับหัวใจที่มีพร้อมมีเจ้า อยากได้ยังก็ได้สร้างสู่เอาไอ้อยากแต่เจ้าสิว่าฮักกับผู้ชายมันมา อยากแต่เจ้าสิว่าฮักกับผู้ชาย บ้านบ้าน ผู้บ่าวเสื้อกุยกันแล้วกันครับผมกับซิงเกิลใหม่ๆของพี่คิตตี้กันแล้วกันนะฮะหยิบยื่นเข้ามาในค่ำคืนนี้นะครับ
เสียงตบมือสักครั้งหนึ่งแล้วกันครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ เนี่ยเสื้อปุ๋ยแถมหมาแล้วกันนะครับแถมมาแถมมานะครับนะตอนนี้แล้วกันครับมีผู้ติดต่อเหมาลำวงย้อนยุคกันมาเรื่อยๆนะครับรอบละ100
ฮะ
บาทครับขอบพระคุณไปยังลงสีนะครับรอบละส่งเสียงดังๆหนึ่งทีได้ไหม
เสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่เลยพี่มิกนะ
โอ้โห นะวันนี้ดีอกดีใจนะครับเห็นนะครับพี่น้องเดินทางมาเยอะแยะมากมาย
ครับผม
นะครับมากหน้าหลายตานะครับชาวต่างชาติก็มี
ด้านไหนฮะ
นะฮะ นี่ชาวต่างชาติก็มีนู่นบริเวณทางด้านหน้า
อ๋อ
ด้านหน้าองค์พ่อร5
ครับผม
นะครับวันนี้เราก็ต้องกราบหลวงพ่อร5ด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวรำวงถวายหลวงพ่อร5ไปเลยนะครับวันนี้ฝนฟ้าไม่ตกนะครับนะฮะปกตินะครับคณะกรรมการของทางวัดบอกว่าทุกๆปีนะฮะฝนจะตก
จัดไปเลยฮะ ครับ ฝนตกโอ้โหสำรวยเสียงแคนวันนี้ฝนไม่ตก
นะแต่ นะฮะเป็นบารมีขององค์พ่อร
ครับผม
5นะครับที่เราเคารพนับถือนั่นเองนะครับผมก็ได้จุดธูปนะฮะแล้วก็นำกะดอกไม้ไปทำการสักการะนะครับองค์พ่อร5เรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับเดี๋ยวค่ำคืนนี้สนุกกันให้เต็มที่แล้วกันครับนะฮะถ้าพร้อมแล้วช่วงนี้เดี๋ยวให้พบกับน้องๆนางรำกันก่อนแล้วกันครับทั้งหมด8สาวงามวันนี้เราเอาติดรถขึ้นมานะครับช่วงนี้พบกับน้องๆนางรำแล้วกันครับ
โอ้โห โชว์ตัวน้องๆก่อนนะฮะ
วันนี้นำทีมโดย น้องเมย์คนสวย
หรือว่าครูเมย์นะ
ขอบพระคุณทุกการติดตามใน TikTok ติดตามไปด้วยน้องปอยน้องปอย
อันนี้ทีเด็ดเลยพี่
สวยมากนำหน้าสวยน้อยตามหลัง สังเกตง่ายๆน้องๆนางรำคนไหนยิ้มหวานแสดงว่ายังโสด
ทุกคนเลยนะ
เดินไป
วนไปก่อนวนไปก่อน หัวหน้านำทีม
นะฮะนี่คือ8สาวงามนะครับของพวกเราสำรวยเสียงแคนวันนี้ส่งเข้าประกวดนะครับรักคนไหนชอบคนไหนของกระลำเกี้ยวกระลำแล้วกันนะครับผมวันนี้มีความสุขกันได้เต็มที่ครับ
ครับผม นะฮะ เตรียมรางวัลไว้เลยนะครับผม
สวยทุกคนแน่นอนนะฮะโอ้ขอบคุณคณะกรรมการของทางวัดด้วยอันนี้มันยังไม่เมาแต่ว่ายังไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิมแล้วพี่ดูแล้ว
ขอบคุณพี่ชายคณะกรรมการวัดนี่ไปดูแลยันหลังเวทีเลยนี่
อ้าวโห
ขอบคุณคณะกรรมการของทางวัดด้วยนะครับช่วงนี้ถ้าพร้อมแล้วนะฮะไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะฮะเรียนเชิญพี่น้องชาวนครสวรรค์ทุกท่าน
ครับ
นะครับร่วมสู่กับพวกเราสำรวยเสียงแคนในรูปแบบฉบับของรำวงย้อนยุคครับนะฮะย้อนกลับไปสมัย30 กว่าปีที่แล้ว
โอ้โห
นะฮะกับพวกเราสำรวยเสียงแคนหยิบยกงานเพลงจากนะครับนะฮะ คุณพ่อสุรพลสมบัติเจริญกันก่อนแล้วกันครับในจังหวะบีกินแล้วกันครับวันนี้เสนองานเพลงที่มีชื่อว่า ดอกฟ้าเมืองไทยแล้วกันครับ
เรียนเชิญพี่รักเราทุกท่านเลยกันแล้วกันนะฮะช่วงนี้
เชิญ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 
เรียนเชิญด้านหน้าเวทีได้เลยในช่วงนี้ฮะ
คนเดียวเท่านั้น ที่หัวใจฉันนั้นยังรักเธอไม่คลาย ถึงแม้จะเป็นนางเกียเธอก็งามเกียบาดใจฉันลูกก็ลืมไปว่าเธอน่ารัก เธอแดงจิ้มลิ้ม โลกพักของพี่รักจริงความใจยิ่งนัก ยิ่งคิดยิ่งพอที่มองยิ่งสวยงดงามสวยงามและจริงที่รักมันก็เคยเต้นแล้วมาเห็นหน้าเธอ บางออกผิวพางเหมือนดังใสสีประวัติศาสตร์มีว่างามเหลือเกินแม้แต่คุณท่านยังยอมพ่ายมอบนางสยบซบตักเธอเมื่อเจอคำว่าแม่นางกล่อมใจ ว่าเธอคนเดียวเท่านั้น ที่หัวใจฉันนั้นยังรักเธอไม่คลาย ถึงแม้จะเป็นอย่างนางเกียเธอก็งามเนียนบาดใจชายเสียละนายว่ายังรักคน
เชิญ เรียนเชิญทุกท่านแล้วกันครับผม
ครับผม
อยู่ในช่วงรำวงรอบแรกๆแล้วกันนะ โอ้โหสวัสดีเจมินด้วยแล้วกันครับผมโอ้โห ลำบากของผิวงามเหมือนดังใสสีประวัติศาสตร์มีว่างามเหลือเกินแม้แต่คุณท่านยังยอมพ่ายมอบรักสยบซบตักเธอเมื่อเจอคำหวานแม่นางกล่อมใจ
เธอคนเดียวเท่านั้น ที่หัวใจฉันยังรักเธอไม่คลาย ถึงแม้จะเป็นอย่างนางเกียเธอก็งามเนียนบาดใจช
ก็เสียใจได้ว่ายังรักคน
ยังอยู่ในจังหวะบีกินกับพวกเราตรงนี้แล้วกันครับผม
ครับผม เสนอผลงานเพลงที่มีชื่อว่า
อะไรฮะ
ชวนน้องทำนากันแล้วกันนะฮะ
ครับผม
ท่องเที่ยวมาวิวาเราเพียงแต่ใจ ทุกทีตาเสียใจเจ้าจากไหนเรามาเยือนบ้านนา ฝากให้ใจหาให้เรามาช่วยรักษา ครั้งเดียวเราจะมองเห็นหน้า เจ้าพาอะไรมีชื่นใจ
เจ้าที่ความสยามให้ผมมองผ่านมา ชักทายได้ลงมาให้เจ้าพาน้องนางหาไกล อยากจะรู้ชอบรู้บ้านอยู่แห่งไหนฝากดวงจิตจะคิดนะไม่เกรงว่าใคร จะคอยกีดกัน
ได้เที่ยวมาร่วมสนุกกับพวกเราได้กันแล้วกันนะฮะช่วงนี้บนฟลอร์ยังว่างอยู่กันแล้วกันนะครับ
เรา
บอกตรงตรงว่าหลงรักเจ้า ว่าใจเราไม่เบา แล้วไฟพัน ต้องขอโทษ เฮียโกดกัน ต่างสัมพันธ์รวมชีวิต
ฝากดวงใจให้น้องคนงามบ้านนาสัญจรรถเลยมาเอากระตาน้ำหนักสักที
ชาชาชา
เหนื่อยผู้เหนื่อยควันใจไม่ได้มานี่ฝากดวงจิตจงรักภักดีให้ตัวพี่ นั้นช่วยทำนา
ล่าสุดล่าสุด
ทำไมฮะ
ที่นาแถวท่าน้ำอ้อย100 กว่าไร่
ทำอ้อยหมดเลย
ขายทิ้งหมดเกลี้ยงแล้ว
จะพูดทำไมวะเนี่ย
เราบอกตรง ว่าหลงรักเจ้า วันใจเราไม่เฝ้า เราไปฟัง ต้องขอโทษ กัน
ลูกคอดีด้วย
สัมพันธ์รวมชีวิต
ฝากดวงใจให้น้องคนงามบ้านนาสัญจรรถเลยมาเอากระตาน้ำหนักสักที
ชาชาชา
เหนื่อยผู้เหนื่อยควันใจไม่ได้มานี่ฝากดวงจิตจงรักภักดีให้ตัวพี่ นั้นช่วยทำนา ชักช้า เข้าสู่จังหวะตะลุงกันบ้างละกันครับผม เสนอในผลงานเพลงที่มีชื่อว่า
อะไรฮะ
คนดีของพ่อแล้วกันนะแม่เฮ้ยอยู่กับพ่อไม่ได้อยู่กับแม่ เรียนเชิญทุกท่านแล้วกันครับผม เชิญ น้องนางทำไมไม่ยอมห่างแม่จะไปที่ไหนก็แล้วแต่น้องต้องเอาแม่ไปด้วยเสมอ พี่อยากพูดจากับขวัญตาอยากเมื่อได้เจอ
อยากพูดจากับขวัญตาอยากเมื่อได้เจอ
แต่แล้วพี่ยืนเซอเพราะแม่เธอคอยกีดกันแม่น้องท่านคงไม่ต้องการพี่ไปเป็นลูกค้าชั้นดีเพราะพี่มีเพียงแต่เสียงหวานขับกล่อมบรรเลงร้องเพลงไปทางบ้าน
ขับกล่อมบรรเลงร้องเพลงไปทางบ้าน
เรียกเป็นเช่นขอทานคงไม่ต้องการพี่เป็นลูกเธอ น้องคงเป็นคนดีของแม่ พี่คงจะแย่เพราะเธอและแม่ไม่ห่างกันเลยอยากจะเตือนน้องนางเอาไว้หน่อยเออ
อยากจะเตือนน้องนางเอาไว้หน่อยเออ
หากแม่ทำเฉยเมื่อเอ่ยเดียวไว้ลูกเลยใครจะเลี้ยวแล หากน้องยังสงสารตัวพี่เลิกไปไหนๆก็แม่สักทีแล้วพี่จะได้สุขใจจริงแท้ ไม่ต้องกังวลแม่น้องมาจ้องมาแล
แม่น้องมาจ้องมาแล
แต่เช้าจะไปขอแน่ถ้าพอละแม่จะไม่ขัดขวาง
ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ก็เข้ามากันด้วยนะฮะ
ครับผมโอ้โห เชิญเชิญ น้องคงเป็นคนดีของแม่ พี่คงจะแย่เพราะเธอและแม่ไม่ห่างกันเลยอยากจะเตือนน้องนางเอาไว้หน่อยเออ
อยากจะเตือนน้องนางเอาไว้เด้อ
หากแม่ทำเฉยเมื่อเดียวไว้ลูกเลยใครจะเลี้ยวแล หากน้องยังสงสารตัวพี่เลือกไปไหนๆก็แม่สักทีแล้วพี่จะได้สุขใจจริงแท้ ไม่ต้องกังวลแม่น้องมาจ้องมาแล
แม่น้องมาจ้องมาแลยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ก็เข้ามากันด้วยนะฮะอยากจะเตือนน้องนางเอาไว้เด้อ
แต่เช้าจะไปขอแน่ถ้าพอละแม่ จะไม่ขัดขวางครับผมโอ้โห เชิญเชิญ น้องคงเป็นคนดีของแม่ พี่คงจะแย่เพราะเธอและแม่ไม่ห่างกันเลยอยากจะเตือนน้องนางเอาไว้หน่อยเออ หากแม่ทำเฉยเมื่อเดียวไว้ลูกเลยใครจะเลี้ยวแล หากน้องยังสงสารตัวพี่เลือกไปไหนๆก็แม่สักทีแล้วพี่จะได้สุขใจจริงแท้ ไม่ต้องกังวลแม่น้องมาจ้องมาแล
แม่น้องมาจ้องมาแลยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ก็เข้ามากันด้วยนะฮะอยากจะเตือนน้องนางเอาไว้เด้อ
แต่เช้าจะไปขอแน่ถ้าพอละแม่ จะไม่ขัดขวางครับผมโอ้โห เชิญเชิญ น้องคงเป็นคนดีของแม่ พี่คงจะแย่เพราะเธอและแม่ไม่ห่างกันเลยอยากจะเตือนน้องนางเอาไว้หน่อยเออ หากแม่ทำเฉยเมื่อเดียวไว้ลูกเลยใครจะเลี้ยวแล หากน้องยังสงสารตัวพี่เลือกไปไหนๆก็แม่สักทีแล้วพี่จะได้สุขใจจริงแท้ ไม่ต้องกังวลแม่น้องมาจ้องมาแล ช้าจะไปพอแน่ถ้าพอและแม่ อย่าไปขัดขวาง ยังอยู่ในจังหวัดตะลุงจากพวกเราแล้วกันครับผมยาวไปยาวไป